สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดำนานะคะ เราก็จะมาบอกบอกมาบอกวิธีการดำนานะมันทำไง หนึ่ง สอดเล้าเดี๋ยวบอกว่า อันเอา ต้นกล้าเนี่ยใส่สามต้นเด้อขันใส่ลายเนี่ยมันสิบ่เกิดมันสิบ่แตกงอก <laughs> แตกงอกคือหยังเออนั่นแหละมันสิบ่แตกงอกบัดนี้คันว่าใส่หน่อยโพดมันก็สิบ่เกิดก็ใส่อันสั่งซ้ำสามต้นนี่วิธีเฮ็ดใส่นิ้วโป้ง จุ่มลงไป <laughs> แล้วก็เอามือปิดเอายาวลงไปทั้งมือได้มาสีลูกบอกย่ำกะย่ำหน้ามีน้ำมาสีร้อยขึ้นต้องมือจุ่มลงไปจังซี่แล้วก็ปิดสนั่นล่ะแล้วก็ดำซับวางแค่นั้นล่ะเออบ่มี
ก้าวยาวๆไปเลย
นี่นะคะเพื่อนๆเรากำลังจะดำนานะ
นะคะ วิธีดำนาลง จับนิ้วโป้งขึ้นแบบนี้ จับนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็ ทุ่มลง ทุ่มแป๊บลงอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ดำเสร็จแล้วนะคะ จากคุณ คุณเอิญมีความรู้สึกยังไงคะ
อ๋อค่ะ อ๋อก็เหนื่อยค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เราขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ